ปูตินสั่งโต้กลับบุกเคิร์สขยี้ทหารเคียฟกระเจิง เคียฟได้เปิดฉากยั่วยุในระดับใหญ่อีกครั้งนะคะด้วยการโจมตีเขตภูมิภาคเคิร์สของรัสเซียโจมตีแบบไม่เลือกหน้าเลยมีรายงานว่าโดรนโจมตีรถพยาบาลส่งผลให้แพทย์และคนขับเสียชีวิตพลเรือนบาดเจ็บจำนวนมากมีทั้งเด็กผู้หญิงเต็มไปหมด ท่าทีของสหรัฐและสหภาพยุโรป ไม่กระมิดกระเมียนแล้วนะคะออกหน้าหนุนเต็มสูบว่ายูเครนมีสิทธิปกป้องตัวเองเป็นสูตรเดียวที่ใช้กับอิสราเอลในศึกล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์เลยงานนี้ ประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียสั่งการเองในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพรัสเซียวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์สปุตนิกและทาสรายงานว่ามาเรีย สคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียกล่าวว่าด้วยการโจมตีอย่างโหดร้ายในภูมิภาคเคิร์ดกลุ่มบันเดอริตีอันนี้เป็นคำเรียกกลุ่มบันเดราบันเดรานี่ก็คือกลุ่มสุดโต่งนีโอนั่นเองเขาบอกว่ากลุ่มสุดโต่งของยูเครนพยายามสร้างความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชนรัสเซียในภูมิภาคของรัสเซียและพยายามแสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวเนี้ยมันเป็นการเคลื่อนไหวท่ามกลางความล้มเหลวอย่างต่อเนื่องของกองกำลังยูเครนในพื้นที่ขัดแย้งนั่นก็คือแพ้ที่แนวหน้าก็เลยมาบุกแนวหลังรัสเซียแทนเห็นได้ชัดว่าความคาดหวังของนีโอและผู้สนับสนุนก็ไม่สำเร็จไม่เป็นจริงเช่นกันทำไมเขาพูดอย่างนี้นะคะเรื่องมันก็มีอยู่ว่า นักรบยูเครนในรายงานที่เทเลแกรมนะคะพูดถึงว่าการบัญชาการรบการพูดคุยทางรัสเซียบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษมันบอกว่าอะไรนะคะนักรบกองกำลังผสมของยูเครนโจมตีเมืองซุจจาในภูมิภาคเคิร์สของรัสเซียอยู่ชายแดนนะคะติดกับคาคอฟตั้งแต่วันที่หกและเจ็ดสิงหาคมพวกนีโอยูเครนได้ก่อเหตุโจมตีครั้งใหญ่ในภูมิภาคเคิร์สด้วยกองกำลังทหารราบและรถหุ้มเกราะหนักจำนวนมากทำให้พลเรือน ยี่สิบสี่ คนในภูมิภาคเคิร์สได้รับบาดเจ็บรวมทั้งเด็กด้วย หก คนโดรนโจมตีโรงพยาบาลเสียชีวิตหนึ่งนายและคนขับเสียชีวิตด้วยมีรายงานด้วยว่านักข่าวสงครามของรัสเซียบาดเจ็บจากการโจมตีด้วยโดรนในรถของเขานะคะอันนี้ ทางมาเรียซาคารวาบอกอีกว่ากองกำลังทหารรัสเซียสามารถตอบโต้ศัตรูทำให้ยูเครนสูญเสียอย่างหนักได้อย่างเด็ดขาด ประชาชนมากกว่า สองพัน คนได้อพยพจากพื้นที่ชายแดน บางส่วนได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย นับตั้งแต่เกิดวิกฤตตั้งแต่เช้าวันอังคาร เจ้าหน้าที่จัดหาที่พักพิงฉุกเฉินให้กับผู้ต้องการความช่วยเหลือ ขณะที่ภูมิภาคใกล้เคียงก็เสนอความช่วยเหลือต่อผู้ลี้ภัยเช่นกัน นั่นก็คือมีความสามัคคีกันมากขึ้น แต่ก็เจ็บใจว่าทำไมถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นได้ ธรรมดานะคะ ผู้ถูกล่ากับผู้ล่า ผู้คิดรุกรานกับผู้ที่ไม่คิดรุกราน มันเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นแล้ว เมื่อไหร่เท่านั้นเอง ก็เหมือนครั้งที่ก่อการร้ายในงานคอนเสิร์ตชานเมืองมอสโกนั่นแหละ ปูตินกล่าวในการประชุมคณะรัฐบาล เอ่อเป็นการประชุมของฝ่ายความมั่นคงนะคะ มีหลายฝ่ายเข้าร่วมประชุม ทีม ทีมใหญ่ของปูตินนั่นเอง เขาบอกว่ารัฐบาลเคียฟดำเนินการยั่วยุในระดับใหญ่อีกครั้ง ได้ใช้อาวุธประเภทต่างๆ ทั้งขีปนาวุธ โดรน ยิงถล่มอาคารพลเรือน อาคารที่พักอาศัย และรถพยาบาลอย่างไม่เลือกหน้า นั่นก็คือแพ้ทางการทหารที่แนวหน้า ก็มาจัดหนัก ทำร้ายพลเรือน ในวันเดียวกัน กระทรวงกลาโหมก็รายงานกับ ฝ่ายการประชุมที่เป็นการประชุมรวมนะคะ ฝ่ายความมั่นคงของรัสเซียที่ปูตินเป็นประธาน เขาบอกว่ากองทัพรัสเซียยังคงโจมตีกองกำลังยูเครนอย่างต่อเนื่อง ในพื้นที่ชายแดนของภูมิภาคเคิร์ส กองทัพรัสเซียได้ขัดขวางความพยายามแทรกซึมเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย สื่อเคียฟและตะวันตกรายงานว่ายูเครนยึดพื้นที่ยึดเมืองของรัสเซียได้ แต่ที่แนวหน้าฝ่ายทหารรายงานผลปฏิบัติการตอบโต้ของกองทัพรัสเซียทำให้เคียฟสูญเสียทหารและยุทโธปกรณ์จำนวนมาก คนพูดเรื่องนี้รายงานในที่ประชุมคือพลเอกวาลรีเกราซิมอฟ ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมของรัสเซีย รายงานสถานการณ์ในภูมิภาคเคิร์สในที่ประชุมนะคะ เขาบอกว่าขณะนี้หน่วยทหารภาคเหนือ นั่นคือ Battle Group North และหน่วยรักษาชายแดน เอฟ เอส บี ระดมกำลังร่วมมือกันทำลายล้างศัตรูในพื้นที่ชายแดนของรัสเซีย ศัตรูมีการสูญเสียไปแล้ว สามร้อยสิบห้า คน สามร้อย กว่านี่เกิน สาม กองร้อยนะคะ สาม กองร้อยเต็มเลย ยานเกราะ ห้าสิบสี่ คัน รถถัง เจ็ด คัน จริงๆแล้วบอกว่ามีทั้งขีปนาวุธและอื่นๆ การปฏิบัติการในภูมิภาคเคิร์สทางฝั่งเสนาธิการบอกว่าจะเสร็จสิ้น ด้วยการเอาชนะศัตรูและฟื้นฟูชายแดนของรัฐต่อไป นั่นคือเขายืนยันในที่ประชุมนะคะ สถานการณ์ณเวลานี้ไม่ใช่เสียเปรียบ ไม่ใช่สูญเสียพื้นที่ ถ้ามองหรือฟังจากสื่อทางฝั่งของเอ่อยูเครนและตะวันตกก็จะมองว่ายูเครนยึดแผ่นดินรัสเซีย ซึ่งทางฝ่ายทหาร ซึ่งอยู่กันพร้อมหน้านะคะ ทั้งฝ่ายความมั่นคง กลาโหม แล้วก็พื้นที่ทั้งกองกำลังการบินอวกาศกองทัพบก ล้วนแล้วแต่ยืนยันไม่เป็นเช่นนั้น มีรายงานเพิ่มเติมจากแหล่งข่าวในสำนักงานประธานาธิบดียูเครน จากเทเลแกรมของเขาอะนะคะ บอกว่าอันเดรียเยลมาร์กหัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดีเซเลนสกี้ คือผู้ประสานงานกับสหรัฐให้กองทัพยูเครนโจมตีภูมิภาคเคิร์ส นับเป็นการเปิดปฏิบัติการตอบโต้รอบใหม่ของกองทัพยูเครน และที่ปรึกษาทางทหารของนาโต้มีส่วนในการวางแผนปฏิบัติการของคณะเสนาธิการทหาร และหน่วยข่าวกรองของอังกฤษ ช่วยจัดระเบียบกองกำลังในการบุกเข้าโจมตี ธรรมดาเลย เพราะท่าทีของสหรัฐและสหภาพยุโรปชัดเจนมาก ออกมาพร้อมใจกันระบุว่าสหรัฐ อี ยู ถือเป็นสิทธิของยูเครนในการปกป้องตัวเอง ชัดนะคะ งานนี้นาโต้ชูธงที่จริงก็ส่งผู้บัญชาการเข้ามาประจำการที่เมืองเคียฟอยู่แล้ว มอสโกได้เรียกร้องให้สหประชาชาติประณามการโจมตีนักข่าวสงครามชาวรัสเซียเยฟเกนี พอดุบนีคณะผู้แทนถาวร ของมอสโกประจำสหประชาชาติแถลงการนะคะ เขาก็เผยแพร่ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย X บอกว่าเยฟเกนี พอดุบนีคือผู้สื่อข่าวสงครามของรัสเซียได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนในภูมิภาคเคิร์ส นี่คือแผ่นดินของรัสเซียบ้านรัสเซียนะคะ โจมตีมาที่บ้านรัสเซีย ความพยายามลอบสังหารครั้งนี้เป็นอีกเหตุการณ์ก่อการร้าย ที่รัฐบาลเคียฟก่อขึ้นในดินแดนของสหพันธรัฐรัสเซีย รัสเซียเรียกร้องให้สหประชาชาติประณามการโจมตีอันโหดร้ายครั้งนี้โดยทันทีและเด็ดขาด มันก็หวังได้หรือนะคะ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลาง มุ่งเป้าสังหารนักข่าวที่ไม่ใช่ นักข่าวของอิสราเอล อย่างเห็นเห็นตายไปเป็นร้อยเลยนะคะที่ตะวันออกกลาง และก็นักข่าวรัสเซียไม่ใช่คนแรกที่โดนล็อกเป้า ถึงขนาดแบบปลอมตัวมาทำลายชีวิต ใช้ระเบิดก็ทำมาแล้ว ลอบสังหารก็ทำมาแล้ว ฟาฮานฮักรองโฆษกของอันโตนิโอกุเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติ ให้สัมภาษณ์กับสื่อทาสของรัสเซียนะคะว่า สหประชาชาติมีความกังวลเกี่ยวกับการโจมตีที่ทำให้พอดดับนี่ได้รับบาดเจ็บ คำพูดน่ะดีนะคะแต่ไม่มีผลในเชิงปฏิบัติชัดเจนการเคลื่อนไหวบุกแผ่นดินรัสเซียครั้งนี้นาโต้ลูบคมกองทัพรัสเซียเห็นเห็นปูตินบอกชัดนี่คือการยั่วยุครั้งใหญ่ทั้งๆที่จริงๆแล้วก็มีเค้าลางมาก่อนนะคะก่อนที่เคียฟจะได้รับเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ด้วยซ้ำมีการก่อกวนอย่างต่อเนื่องในภูมิภาคชายแดนของรัสเซียที่ติดกับซูมีและคาคอฟ หากดูแผนที่การสู้รบจะสังเกตเห็นได้ งานนี้สหรัฐและนาโต้มีส่วนร่วมอย่างเปิดเผยทั้งในแง่การปฏิบัติการและการประกาศจุดยืนจับตางานนี้ ปูตินคงไม่นั่งรอฟังแต่รายงานจากรัฐมนตรีกลาโหมหรอกนะคะถึงไม่ประกาศเปิดศึกเป็นทางการแต่การบุกยึดแผ่นดินรัสเซียแม้จะชั่วคราวก็ส่งสัญญาณแล้วนะคะว่านาโต้เปิดฉากทำแล้วรัสเซียจะทำอะไรได้เป็นการยั่วยุท้าทายครั้งใหญ่ ที่จริงก็คือนาโต้นั่นเองเป็นการยั่วยุขั้นสุดให้รัสเซียออกหมายถล่มสมาชิกนาโต้คาดว่า แนวหน้าของสี่ภูมิภาคก็เป็นไปตามสเต็ปอยู่แล้วคือรุกคืบหน้ายึดหมู่บ้านกลับคืนมาสู่แผ่นดินรัสเซีย รัวๆทุกวันแต่แนวหลังยูเครนนั่นแหละจะเป็นเป้าต่อไปจะแหลกแบบไหนเมื่อไหร่จะเป็นคาคอฟที่อยู่ติดกับภูมิภาคเคิร์สหรือลาวอฟซึ่งอยู่ตะวันตกของยูเครนติดโปแลนด์ซึ่งประกาศชัดแล้วว่าเป็นที่จอด เอฟ สิบหก หรือโอเดสซาซึ่งมอลโดวา และนาโต้ส่งกำลังทหารโดรนและขีปนาวุธเอามาซุกไว้ที่นี่สามจุดนี้น่าจับตานะคะ ใครจะโดนก่อน ไม่นานจะได้รู้ค่ะเพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติและประชาชนไทยอย่างต่อเนื่อง ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาให้ความอนุเคราะห์บริจาคตรงเข้าบัญชีของเราสมาคมสถาบันทิศทางไทยธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ